วันนี้กูพอจะเห็นว่าไฟมันเปลี่ยนไปหมดเลย Able to help pull Santa's leg. But Santa reassured him it was inside that Count Sparkle. Sparkle joined the other reindeer and they worked together to help pull the sleigh. When the time they returned, Sparkle's antlers had started to grow back. Santa made him a special antler bell to celebrate his bravery. Thank you for listening you guys, a story called santa's cookie surprise every christmas, santa loves finding cookies by the tree. one year, the children of the world decided to make a big surprise for him. they baked the biggest cookie ever seen. when santa arrived at his first house, he saw the giant cookie on the table. Oh my goodness! He laughed. He took a big bite and it was delicious. Every house he visited that night had another big... <speaking in Spanish> <speaking in Spanish> แอมขึ้นทั้งคนอีกแอมครับขึ้นท้างคนโอเคนั่นแค่ะอยู่สวัสดีครับขอเซ็ตประมือให้กับป .3 สามหน่อยค่ะ ครังานคริสต์มาสครับงานคริสต์มาสของโรงเรียนของโรงเรียนเดี๋ยวพาไปดูซุ้มหน่อยใสยดาวใช่ไหมนี่ไหนไปดูของรางวัลกันมีอะไรบ้างรางวัลเยอะเลยนี่นี่นี่ครูครูให้ใส่ข้างบนอ๋อแล้วคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยคิวครับอ๋อคิวนะครับโอ้โหกล่องใหญ่มากเลยคิวได้ของไทยครับ ล้วมือห้อยเลยนะครับเป็นได้ของใครครับของปีใหม่ครับอ๋อของภูมิได้ของใครครับได้ของตะการของตะกาของตะกาคือสีอะไรกันกสีอะคิลิกเอออะคิลิกสีอะคิลิกอ้าวไหนคนนี้ชื่ออะไรครับอโปลอโปครับอ๋อคนนี้อโปนะครับอโปยิ้มหน่อยสิอโปจับฉลากได้ของใครครับไของุณตะวันค่ะอะไรนะไม่ได้ยินเลยครับของุณตะวันอ๋อของภครูได้เหรอ นี่คนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยต้นกาค่ะต้นกาได้ของขวัญของใครครับของคิวครับไหนดูหน่อยคิวครับเอาแล้วต้นกาได้ของใครแล้วเบเบด้วยจริงๆหนูได้ของเพื่อคนอื่นแต่เอาแรกแกจะแกจะแกโชว์หน่อยแกโชว์หน่อยใครบอกว่าจะแลกของวันใหม่ของแรกอะไรหรอคกูปองเล่นเกมครับได้ทุกคนเหรอครับใช่ค่ะอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้อะไรแบทเทิลโรคืออยู่ตรงนู้น้ใช่ไหมอันนี้คืออะไรครับริงทอสก็คือให้ให้ให้โยนวิง ปนยนห่วงลงโอ้นี่เปลยิ้งฉุบใช่ไหมใช่โอเคครับอมามารีวิวรีวิวนี่มีคนรีวิวให้เราดูแล้วแกะเลยเหรอแกะเลยเหรอแกะเลยแกระเป๋าหรือไม่ก้อนกระเป๋ามันจะมีเป็นมันจะยุ่งเหยิงนิดนึงแต่มีพี่มีอันนี้ไงได้แล้วได้แล้วอันนี้คืออะไรครับอธิบายหน่อยครับ บิดครับบิดเอาไว้ทำอะไรล่ะัอันนี้คือบิดสบอลมันไว้หมุนต่อไปจะเป็นลันเชิดศูนย์หกศูนนย์หนย์ศูนย์คืออะไรล่ะไม่รู้จักเลยลันเชิดศูนย์หกศูนแล้วจากนั้นก็จะเป็นเอเบทเครับเป็นเบดมุกทันแต่แสกะา อันนี้เป็นตัวแลนหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้ก็ดีอันนี้ดีครับตัวดีตัใหม่เลยนะครับ C x 1 0ใช่ไหมประกอบประกอบปะกอบบนี้แล้วเราก็ประกอบกันประกอบอันนี้อัินีประกอบว่าดูก็เคยประกอบไม่เป็นโอเครับเอาเอาตรงสีขาวให้มันตรงล็อคแบบนี้ตรงแบบนี้เชื่อจากนั้นก็จับแล้วก็หมุนด้านนอกมันก็จะแล้วก็ใส่บิดลงไปคข้างล่างแล้วก็กดลงไปแค่นี้อ๋ออันนี้คือเสร็จแล้วพร้อมเล่นได้เลยแ้ถ้าเป็นแบบ ตรงจะสามารถถอดได้เในกล่องมันจะมีแถบแอเคอันนี้นะครับ CX สิบขอหันเป็นไซส์เซมินาเซมินาโอเคครับแล้วก็จะมี acid base มาให้ด้วยแล้วก็ล็อกชิ i ครับที่จะเป็นส่วนประกอบพิเศษของ CX <15. S 2> เท่านั้น<อ>ซึ่งจะสามารถถอดออกมาได้ครับ แล้วสมมติถ้าเรามี C S อหลายตัวเราสามารถเอาเอาสลับเอาสลับกันได้ไอซิสเบตมาสลับกันแล้วมันจะแรงขึ้นไหมก็แล้วมันแล้วแต่ความสามารถค่ะถ้าสามารถแต่ตัวมันจะต่างกันตาตตาวตวานเย็นมีเขามีแจกไปเอามาเร็วไอเอาดีของเล่นด้วยครับวิวหวานเย็นหน่อยครับอร่อยไหมครับอันนี้รสชาติ หวานเปรี้ยวบัวาวหวานเปรี้ยวหวานเย็นกันเร้อมีปัญหาหวานเย็นครับเอาไม่ออกครับเอาไม่ออกอัแกอเส็จแล่อันนี้อุ่นต่ตอนนี้ี่ปัญหาคือมันเอาไม่ออกไปค่ะเราไปรีวิวกันคนนี้คนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ยไปซะละาไปครับไปได้เลย ของเล่นนะครับโอเคครับอเดินอันนี้เราไม่มีหรออ๋อเป็นอะไรจากร้านนี้ใช่ไหมหวานเย็นเอาคุ่นบอลให้หนึ่งหุ่นบอลให้หนึ่งร้านนี้อะไรครับเฟรนอันนี้แม่เหล็กอะไรนะครับแม่เหล็กอ๋อแม่เหล็กอันนี้ร้านขนมไทยครับอุยสวัสดีครับคุณครู ต้องแนะนำตัวแล้วครับ <c oughs> เป็นโกสอันนี้เป็นเป็นครอร์เปลใช่ไหมอ๋อเป็นครอร์เปิลนะครับอ๋อมีคลุนสานตาด้วยนะครับโอ้อมากกินแต่แลครผม สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ปีใหม่หรือวันใหม่ครับวันใหม่ปีใหม่ยังเต็มปากอยู่อคนนี้แล้วกันคนนี้ปีใหม่หรือวันใหม่คะปีใหม่ปีใหม่จับผมให้ได้ของใครคะใหั่ไหนอันนี้เหรอโอ้ยวันนี้นะครับแล้ววันใหม่ได้ของใครคะของภูมิของภูมิของไทยจับฉลากได้ของใครครับแม่ของเขาไปลี่ยนเบลลี่แลกกับ เขาพูดไปเรื่อยๆต้องต้องนะอาต้องจับไห้ของใครใจห่อใจหอจี้ต่อจีนต่อขอได้เป็ดเะคะขอได้เป็ดโอ้โหทำไมพี่เกะตังเลยีเอาคุปองให้คุณรูครับอะไรอยาให้อนไรอ Bây giờ. เลยครับต่อยิงชุกยิงชุกเอต่อยิงชุกต่อยิง เอายี่สิบยี่สิบเอาปีโป้นายแพ้หรือชนะครับกี่ครั้งกี่ครั้งแพ้บาแรกมาแรกโอเค ได้หนึ่งห่วงครับเนี่ยเมื่อกี้นี้่สองห่วงโอ้บริโภคศูนย์ห่วงอ้าวมีเพื่อนมาเพิ่มแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ยไม่เห็นในกล้องเลยเซลินค่ะคะลินนะคะ สองห่วงใช่ไหมโอเคในายใครชนะครูป๊อปบ้างเนี่ยชนะกี่ครั้งหนึ่งครั้งได้ปีโป้ <c oughs> หอยดาวกี่ใบที่หอเหรอได้ที่มีสองใบาไมมัอะไเด้ค่ยวไมรู้แล้วว่ ไปรุ้นรางวัลกันครับเ,เ,ปเป็นได้ดี04ครับเป็นได้ดีปโปดได้เลขอะไรครับขูดหรือยังขูดยังูส3มีใบนึ่งละ เฮ้ยคนนี้น้าคุ้นคุ้นมี02สีใหม่มี A44, 407แล้วก็001พูดต้องจำสีู่้จำไว้สินี่เด็กนี่สสด sunt omnia in me et in te